หลังจากที่เราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วว่าเขาคือใคร step ต่อไปที่เราต้องทำความเข้าใจก็ คือว่า กลุ่มลูกค้าเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเริ่มมาซื้อผลิตภัณฑ์เรา เขารู้จักผลิตภัณฑ์เราได้อย่างไรทำไมเขาถึงกลับมาซื้อ อันนี้เป็นขั้นตอนต่างๆ ที่ลูกค้าเดินทางเพื่อที่จะมาเป็นลูกค้าของเรานะคะ อันนี้ step นี้เราเรียกว่า Customer journey เราต้องทำความเข้าใจ step เหล่านี้เพื่อที่เราจะได้คิดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของแต่ละจุดค่ะ การทำความเข้าใจ Customer journey นะคะ แบ่งได้เป็น 3 ส่วนสำคัญ ก็คือว่าส่วนแรก ก่อนซื้อเขามีพฤติกรรมอย่างไร ตอนซื้อเขามีพฤติกรรมอย่างไร และหลังจากซื้อเขามีพฤติกรรมอย่างไรนะคะ ถ้าในเชิงภาษาอังกฤษเราก็จะพูดว่า pre-purchase purchase แล้วก็ post purchase มันก็จะแตกต่างกันก่อนซื้อซื้อและหลังซื้อ ทีนี้ในช่วงของก่อนซื้อเนี่ยเราก็จะแบ่งได้ 2 ส่วนก็คือว่าลูกค้าจะต้องมี awareness หรือการรับรู้ผลิตภัณฑ์ของเราก่อนนะคะว่าเอ๊ะมีแบรนด์นี้อยู่นะ แบรนด์นี้มีขายอยู่ในตลาดนะ คือลูกค้ารู้จักแบรนด์ก่อน ส่วนที่ 2 ของก่อนซื้อก็คือว่ามันจะมีการ consideration ก็คือการคิดพิจารณา ในส่วนนี้ลูกค้าก็จะคิดว่า เอ๊ะ สินค้านี้มีประโยชน์อะไร คู่แข่งมีใครบ้าง แต่ละคนให้ประโยชน์อะไรที่แตกต่างกัน เขาก็จะคิดวิเคราะห์พิจารณา เพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจซื้อนะคะ ได้ถูกต้อง ในส่วนของการตัดสินใจซื้อเนี่ย คนก็จะตัดสินใจซื้อว่า เอ๊ะ เราจะไปซื้อที่ออนไลน์ หรือออฟไลน์ ไปซื้อที่ร้านค้าเอง หรือซื้อผ่านเว็บไซต์อะไรก็ตามแต่ เมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้ว ลูกค้าก็จะเดินไปสู่ส่วนที่ 3 ของ Customer journey ก็คือหลังซื้อ หลังจากซื้อเนี่ยลูกค้าก็สามารถใช้หรือไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ได้ เมื่อลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ก็อาจจะเกิดการกลับมาซื้อซ้ำซึ่งเราเรียกว่า retention นะคะ หลังจากที่ซื้อแล้วเนี่ยทางบริษัทหรือแบรนด์ส่วนใหญ่ก็คาดหวังว่าจะมีการบอกต่อหรือ advocacy บอกต่อว่าสินค้านี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร อันนี้เป็นส่วนที่เราก็ต้องให้ความสำคัญและระมัดระวังเช่นเดียวกัน เพราะว่าการบอกต่อนี้สามารถบอกต่อได้ทั้งในแง่ดีและในแง่ลบเช่นกันนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละส่วนของ Customer journey ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจอย่างไร ในแต่ละส่วนมีความสำคัญอย่างไร เราจะสามารถ influence เขาหรือสร้างแคมเปญต่างๆ เพื่อให้เขามีพฤติกรรมตามที่เราต้องการได้อย่างไรค่ะ เราเข้าใจกันแต่ละ step แล้วนะคะว่า Customer journey มีอะไรบ้าง ตั้งแต่ก่อนซื้อ ระหว่างซื้อ และหลังซื้อ ต่อไปนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือแผนที่การเดินทางของลูกค้า หรือเราเรียกว่า Customer journey Mapping อันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าในแต่ละ step ของการเดินทาง ลูกค้าประสบพบเจออะไรบ้าง ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับแบรนด์หรือสินค้าเราบ้าง เรามีช่องทางไหนที่เราจะ สื่อสารหรือเชื่อมโยงกับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น วิธีการทำ Customer Journey Map เราก็จะคิดว่า อ๋อ ในส่วนแรกนะ ก่อนซื้อลูกค้ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ระหว่างซื้อลูกค้ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง และหลังซื้อลูกค้ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ซึ่งเราจะมาดูกันต่อไปค่ะว่าในแต่ละ step เนี่ยเราจะต้อง map กับอะไรบ้าง โดยปกติแล้วในการทำ Customer Journey Mapping เนี้ยเราจะต้อง map อะไรบ้างบนแผนที่เรามาทำความเข้าใจกันค่ะ ในส่วนแรกนะคะเราจะต้อง map ที่เราเรียกว่า activity หรือ action เราจะต้องทำความเข้าใจว่าการกระทำของลูกค้าในแต่ละกลุ่มเนี่ยในแต่ละขั้นตอนนี้คืออะไร เขามีการกระทำมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ในส่วนที่ 2 เรา map ที่เราเรียกว่า touch point เราจะมองหาว่าลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์กับสินค้าของเรา กับสื่อของเรา หรือพนักงานของเราผ่านช่องทางไหนบ้าง อันนี้เราเรียกว่า touch point หรือจุดที่ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์ ส่วนที่ 3 ที่เราจะต้อง map ก็คือ expectation หรือส่วนนี้เราเรียกว่าในแต่ละส่วนของ journey เนี่ยลูกค้ามีความคาดหวังอย่างไร เช่น ในส่วนของก่อนซื้อเขาคาดหวังอะไร ช่วงเวลาที่เขาหาข้อมูลเขาคาดหวังจะได้อะไร ช่วงหลังจากซื้อเขาคาดหวังอะไรนะคะ ในส่วนที่ 4 ก็คือ experience หรือประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับ โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงที่เขาหาข้อมูล ประสบการณ์ที่เขาได้คืออะไร ประสบการณ์ที่ดีหรือประสบการณ์ที่เลวร้ายนะคะ ส่วนที่ 5 ก็คือเราจะต้อง map กับ pain point pain point ในที่นี้ก็คือว่าหลังจากที่เขามีประสบการณ์กับเราแล้วเนี่ยในแต่ละส่วนของ journey ที่เขาเดินเนี่ย เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง สิ่งนี้เราเรียกว่า pain point และส่วนสุดท้ายที่เราจะต้อง map ก็คือว่าในแต่ละ point ที่ลูกค้าเดิน เราจะมีคิดแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อแก้ pain point เหล่านั้น ซึ่งในส่วนที่ 6 หรือ solution นี้ก็เป็นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ๆ ขึ้นมานี่เองค่ะ เราทำความเข้าใจกันไปแล้วนะคะว่าเราจะต้อง map อะไรบ้าง ในแต่ละส่วนของ journey เราก็จะมาเข้าใจใน step แรกกันก่อนว่าเราจะ map activity หรือการกระทำอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราจะพยายามทำความเข้าใจง่าย ๆ และชัดเจนนะคะ ก็คือว่ามันจะเหมือนมีเป็น matrix นะคะ ด้านบนเนี่ยของเราก็คือว่า step ที่ผู้บริโภคเดินทาง เริ่มตั้งแต่ รับรู้พิจารณา ซื้อใช้กลับมาใช้และการบอกต่อ ส่วนด้านซ้ายมือของเราเราก็จะมองว่า อ๋อ เรา map การกระทำเรา map touch point เรา map อะไรก็ตามแต่ แต่วันนี้เราจะพูดถึงการ map การกระทำก่อนนะคะ เราเริ่มต้นที่ว่าการกระทำในส่วนแรก เวลาเรารับรู้และ awareness ถูกปะคะ เราก็จะเหมือนว่า step แรกเราก็จะคิดว่า อ๋อ เราได้ยินเพื่อนพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา เราเห็นโฆษณานะ นี่คือการกระทำที่เราเกี่ยวข้องใน stage นี้ ในส่วนที่ 2 ก็คือการพิจารณาหรือ consideration เอ๊ะ ผู้บริโภคมีพฤติกรรมอะไรเนาะในส่วนนี้ อย่างเช่น เอ๊ะ ถ้าเราจะหาข้อมูลเราท่องอินเทอร์เน็ต เราพิมพ์คำลงไปใน Google ทำ keyword search อย่างเช่น ที่พักหัวหิน ร้านอาหารอร่อยแถวรามอินทราถูกไหมคะ หรือเราจะทำการเปรียบเทียบข้อมูลโดยเราบอกว่าเข้าไปเว็บไซต์ของคู่แข่งเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น การกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงของการพิจารณา ในส่วนของการซื้อสินค้าถูกไหมคะ การกระทำที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง เอ๊ะเราก็คิดว่าเราจะไปเลือกซื้อสินค้า เราจะไปเลือกที่ไหน เราจะจ่ายตังอย่างไร เราจะจ่ายตังผ่านการชำระเงิน ผ่านบัตรเครดิต เราจะผ่านการโอนเงินนะคะ พฤติกรรมที่เกิดช่วงนี้อาจจะเป็นการกรอกข้อมูลการซื้อขายก็ได้ใช่ไหมคะ ในส่วนของพฤติกรรมที่ 4 นะคะ ที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือ เอ๊ะเราได้รับผลิตภัณฑ์แล้ว ลูกค้าทำอะไร แกะผลิตภัณฑ์ออกมาดู อ่านทำความเข้าใจวิธีการใช้ของผลิตภัณฑ์ หรือใช้บริการหลังการขาย แล้วก็กลับไปซื้อซ้ำนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นด้วย stage ที่เรียกว่า usage หรือ retention ก็ตาม ส่วนสุดท้ายพอการบอกต่อพฤติกรรมที่เกิดขึ้นคืออะไร อ๋อ เข้าไปรีวิวในบล็อกเนาะ เราเข้าไปรีวิวในโซเชียลมีเดีย Facebook หรืออะไรก็ตามแต่ นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนของ step การ mapping แรกค่ะ ในการ mapping ส่วนที่ 2 นะคะ เราก็จะ map ว่าลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์กับสินค้าหรือสื่อของเราผ่านช่องทางไหนบ้างนะคะ ในแต่ละ step ของ Customer journey นะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกก็คือการรับรู้ เราจะดูว่าเขารับรู้เกี่ยวกับสินค้าเราได้อย่างไร อย่างเช่น เขารับรู้สินค้าเราผ่าน Facebook ผ่าน Google Ad ผ่านโซเชียลมีเดียหรือเขารับรู้สินค้าเราผ่านการเดินไปเห็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่หน้าร้าน หรือขับผ่านป้ายโฆษณาบนทางด่วน อันนี้คือเป็นการบอกว่าเขาได้มีปฏิสัมพันธ์และรับรู้สินค้าเราผ่านช่องทางไหน ในส่วนที่ 2 ก็คือว่า การที่เขาจะพิจารณาสินค้าเหล่านี้ เขาหาข้อมูลผ่านสื่อช่องทางไหน เช่น เขาหาข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียไปหาบทความมาอ่าน หรือแม้กระทั่งทำกิจกรรมทางการตลาดกับแบรนด์ อันนี้ทำให้เขารับรู้และเข้าใจสินค้าเรามากขึ้น ได้สามารถพิจารณาสินค้าเราได้อย่างถูกต้อง ส่วนที่ 3 ก็คือว่าถ้าเขาจะซื้อสินค้าเราเขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง เช่น เขาไปที่ร้านค้า เขาไปเจอพนักงานขาย เขาซื้อสินค้าผ่านแคตตาล็อก หรือผ่านแอปพลิเคชันของเรา ผ่าน Line Official Account หรือไปซื้อผ่าน Marketplace อย่างเช่น Shopee หรือ Lazada ค่ะ ในส่วนที่ 4 ที่เขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเราได้ในการใช้สินค้าหรือใช้ซ้ำ เขามีปฏิสัมพันธ์กับอะไรบ้าง อย่างเช่น เขามีปฏิสัมพันธ์กับบริษัทขนส่งที่มาส่งสินค้านะคะ มีอีเมลที่ส่งมาหาเราเพื่อติดตามความพึงพอใจ หรือ การมี call center ที่เราสามารถให้ลูกค้าโทรติดต่อกลับมาได้นะคะ ในส่วนสุดท้ายก็คือการบอกต่อหรือ advocacy เขาใช้สื่อหรือมีปฏิสัมพันธ์ในการบอกต่อผ่านช่องทางไหน เช่น เขาใช้บล็อก เขาใช้พันทิป หรือไปกินอาหารมาเขารีวิวผ่านวงในหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ลำดับต่อมาเราจะมามองกันว่าในแต่ละ stage ของ Customer journey ลูกค้ามีความคาดหวังอะไรจากสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรากันค่ะ step แรกการรับรู้ ลูกค้าคาดหวังที่จะได้อะไรจากตรงนี้ ลูกค้าอาจจะมองว่า เอ๊ะ สินค้านี้น่าสนใจหรือไม่ เอ๊ะ ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เขาเห็นแล้ว เขาเห็นสื่อต่างๆ เขามีความคาดหวังอะไรในช่วงของการรับรู้ ในส่วนที่ 2 การพิจารณา เขาคาดหวังอะไร เขาอาจจะคาดหวังว่าเว็บไซต์ที่เขาเข้าไปดูควรจะต้องใช้ง่าย โอ้ยไม่ต้องมีโฆษณาเยอะขี้เกียจคลิกข้ามนะคะ หรือมีข้อมูลเพียงพอที่ตัดสินใจ หรือข้อมูลบางส่วนไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็คือความคาดหวังของเขานะคะ ที่เขาอยากได้ ความคาดหวังในการซื้อสินค้า step นี้ก็คือ เขาอาจจะมองว่าฉันคาดหวังว่าพนักงานจะช่วยเหลืออธิบายสินค้าได้ดี หรือเว็บไซต์มีข้อมูล หรือกรอกข้อมูลการซื้อขายได้ง่ายถูกไหมคะ หรือคิวในการซื้อของไม่ยาวเข้าไปในเว็บไซต์ข้อมูลโหลดเร็ว อันนี้ก็คือความคาดหวังที่เขาต้องการได้ใน step ของการซื้อสินค้านะคะ ในส่วนที่ 4 ก็คือการใช้สินค้าหรือการใช้ซ้ำนะคะ ความคาดหวังของเขาคืออะไรเวลาเราใช้สินค้า เราลองนึกซิว่าเราคาดหวังอะไร เราอาจจะคาดหวังว่าเวลาเราซื้อมาสินค้าตรงปกเนาะไม่ใช่ในโฆษณาเห็นว่าโอ้เสื้อตัวนี้สวยจังมาถึงตัวปิ๊ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สินค้าที่ซื้อมาตอบโจทย์ตามความต้องการของเรา คุณภาพดีนะคะ คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป ในส่วนสุดท้ายของการบอกต่อเขาคาดหวังว่าอะไร เขาอาจจะคาดหวังว่า เอ๊ะบริษัทนี้มีส่วนให้เราแสดงความคิดเห็นกลับไปหรือเปล่า หรือฉันจะต้องไปหาช่องทางอื่นในการแสดงความคิดเห็นนะคะ เราจะเห็นว่าในแต่ละ stage เนี่ยลูกค้ามีความคาดหวังที่แตกต่างกันนะคะ step ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าความคาดหวังเนี้ยได้รับการตอบสนองที่ดีหรือเปล่า เมื่อคาดหวังแล้วประสบการณ์ที่เขาได้รับในแต่ละ stage นั้นเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดีอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง map ในแต่ละ stage ค่ะ ในส่วนแรกการรับรู้หรือ awareness ประสบการณ์ที่เขาได้รับอาจจะเป็นว่าเขาเห็น ad แล้วเขารู้สึกตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ เราก็เขียนลงไปว่าอ๋อเขามีความตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ หรือเขามีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ไม่น่าสนใจ เราสามารถบอกได้ทั้งประสบการณ์ นะคะ ในส่วนของการพิจารณาประสบการณ์ที่เขาได้รับคืออะไร ประสบการณ์ที่เขาได้รับอาจจะเป็นว่าเว็บไซต์ใช้ง่าย มีสินค้าให้เลือกมากมาย เว็บมีการดีไซน์ที่ดี มี flow ที่ดีนะคะ หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีอย่างเช่นว่าเว็บไซต์ดูใช้ยากหาข้อมูลที่อยากได้ไม่เจอนะคะ นี่ก็คือประสบการณ์ที่เขาได้ในเวลาที่เขาหาข้อมูลหรือพิจารณาสินค้า ในส่วนที่ 3 การซื้อสินค้า ประสบการณ์ที่เขาได้รับอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็คือพนักงานขายให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี สุภาพน่ารัก หรือเอ๊ะฉันสามารถจ่ายเงินได้หลายช่องทางนะ สะดวก หรือถ้าเป็นประสบการณ์ที่แย่อาจจะเป็นโอระบบล่ม ใช้เงินไม่ได้สินค้าหมดก็ตามแต่นะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือการใช้สินค้าหรือใช้ซ้ำ ประสบการณ์ที่เขาได้รับคืออะไร อย่างเช่น ของไม่มาส่งตามเวลา ขนส่งล่าช้า ถูกปะคะ หรือไม่มีการติดตามหลังการขาย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาได้รับเช่นกัน และสุดท้ายก็คือการบอกต่อ อาจจะมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดมีการฟ้องร้องขึ้นระหว่างผู้บริโภคและบริษัทนะคะ ถ้ามองให้ลึกลงไปนะคะ จากประสบการณ์ที่เขาได้รับเนี่ย เราอาจจะมองเห็นปัญหาหรือ pain point ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งการมองหา pain point นี้จะเป็นตัวตั้งต้นที่ให้เราคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมา เรามาลอง map แต่ละ stage ดูนะคะว่าลูกค้าจะเกิด pain point อะไรได้บ้าง ใน step แรกการรับรู้หรือ awareness อาจจะมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้าง ลองนึกย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นะคะ ประสบการณ์ที่เขาได้รับก็คือเขารู้สึกตื่นเต้น กับสินค้าใหม่ แต่ pain point หรือปัญหาของเขาที่เกิดขึ้นณ stage นี้อาจจะเป็นได้ว่า เอ๊ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะซื้อสินค้ามาทำอะไร หรือเขาไม่รู้ว่าเขาจะหาซื้อได้ที่ไหน อันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่เราต้องคิดต่อยอดเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น ในส่วนที่ 2 การพิจารณาหรือ consideration pain point ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า เอ๊ะ ฉันไปหามาจากหลายเว็บไซต์เลยนะ เว็บไซต์นี้บอกข้อมูลนี้ อีกเว็บไซต์หนึ่งบอกข้อมูลนี้ ปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อข้อมูลจากช่องทางไหนได้มากกว่ากัน ฉันตัดสินใจไม่ถูก และไม่สามารถเลือกได้ถูกต้องว่าฉันควรจะซื้อสินค้าไหน อันนี้ก็เป็น pain point ที่เกิดขึ้น ในส่วนที่ 3 ก็คือการซื้อสินค้า ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือ pain point ที่เกิดขึ้นอาจจะมีอะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ว่าตอนฉันไปซื้อสินค้า พนักงานไม่มีความรู้ ถามอะไร พนักงานไม่สามารถตอบได้ ความสะดวกสบายในการซื้อสินค้าไม่เพียงพอ ฉันไปซื้อที่ร้านค้านี้ แต่ไม่มีสินค้า หรือมีร้านค้าไม่เพียงพอ ช่องทางในการซื้อสินค้าไม่เพียงพอ ในส่วนที่ 4 การใช้สินค้าหรือใช้ซ้ำ สินค้าหรือบริการเหล่านั้น อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เราจะเห็นว่าในปัจจุบันลูกค้าเนี่ยต้องการสินค้าที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองมากขึ้น หรือเราเรียกว่า personalization ปัญหาที่เขาพบเจอก็คือว่าสินค้ามันก็ดีนะใช้ได้ แต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ฉันได้เพียงพอ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องการจะบอกก็คือว่าการทำ Customer journey Mapping เนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง map การซื้อสินค้าเท่านั้น แต่เราสามารถ map กับพฤติกรรมต่างๆ แต่ละช่วงที่เราสนใจ อย่างที่เราเห็นในจออยู่ในขณะนี้เป็นการ map journey ของลูกค้าที่มาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ว่าเขาผ่าน process อะไรบ้างนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านแต่ละ step ที่เราพูดไปแต่ละขั้นต้น แต่เราพยายามนึกถึงว่าในแต่ละ step เขาต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เกี่ยวกับธกส เราอาจจะมองได้ว่า เอ๊ะ ถ้าลูกค้าต้องการมาขอสินเชื่อกับธกส เขาจะต้องผ่าน process อะไรบ้าง เราก็ลองพยายาม map กับส่วนนั้น เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของธุรกิจเรามากยิ่งขึ้นค่ะ การทำแผนที่การเดินทางของลูกค้าหรือ Customer Journey Mapping จะทำให้เรารู้และเข้าใจมากขึ้น ว่าลูกค้าเดินทางผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร และส่วนสำคัญก็คือเราจะได้เข้าใจว่าปัญหาหรือ pain point ของเขาคืออะไร และอย่างที่แจ้งไปแล้วข้างต้นว่า ปัญหาและ pain point นี้จะเป็นจุดตั้งต้นให้เราคิดและพัฒนานวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมา และนั่นก็คือส่วนที่ 2 ของการทำ Customer Centric Innovation นั่นเองค่ะ